ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากคณะต่างๆเมื่อวานนี้ และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรอีกวาระหนึ่ง ในวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าในนามของ Chulalongkorn University รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญ ใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ตามที่คณบดีแต่ละคณะและวิทยาลัย จะได้กราบบังคมทูลต่อไป และขอรับพระราชทานพระราโชวาท เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่บัณฑิต Chulalongkorn University สืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นางสาวกุลยาตกวาทการ พันตำรวจเอกจิรายุวิสูตรานุกูล นางสาวเฉลิมขวัญรุ่งสว่าง นายนพดลวัชระชัยสุรพล นางสาวนลินีประดับญาติ นางสาวปุญญากรรัตนชีวร นายพัฒพลคุณาดิเรก นายวศินทร์มนูประเสริฐ นางสาววัชพรชูชาวนา นางสาววันวิสาสายสนั่นณอยุธยา นางสุลักษณ์พลพิทักษ์ นางสาวสุมาลียับสันเทีย นางหนึ่งฤทัยนินศรี นางสาวหนึ่งฤทัยสุนทรวงศ์ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต นางสาวกฤชกรชาตโชติ นางสาวกมลชนกคงศรี นางสาวกมลชนกชื่นวิเศษ นายการนครชัย นางสาวชยานินสุขสนอง นางสาวชนลดาแสงนาค นางสาวณัฐธิดากิติมาวิกรม นายณัฐอานนท์ช่อคง นายธีริวัฒน์จิ้วพกานนท์ นางสาวธนพรสุวรรณวรบุญ นายธนวัฒน์ภูลเกิด นายทัชชาวุฒิเทียนสันติสุข นางสาวธัญจิราจำนงฤทธิ์ นางสาวธันรดีกองมณี นายนฤพัฒน์แสงพรสุข นางสาวนรินีปิติพรชัย นางสาวนันทนาจำปา นางสาวบันทิตาบุญเฉลียว นางสาวเบญจมาศพรหมเผ่า นางสาวประพิมพรตุ่นทอง นางสาวปณพรทองสุข นางสาวพรชดาศรีสิงหสงคราม นางสาวพันวดีตันติพับทอง นางสาวพิมพ์กมลเกียรติสุรนนท์ นางสาวมนทิดาเหมือนจันทร์ นางสาวมิดินทร์วงศ์ชินชัย นางยุพารักษ์อินแนน นายโยธินทิตวัฒนกุล นางสาวรัตนากรสันตะวาลิม นางสาวรุ่งนภาบุตรศรี นางสาววราพรเลิศวิไล นายวศินทร์โกศลศักดิ์ นางสาววศินีพรหมรัตน์พันธ์ นางสาวศศินิภาตรีทิเพน นางสาวสิรินรัตน์ตั้งจิตตรง นางสาวสุภราพรชูชื่น นายสิทธิกรเล้าเจริญวานิช นายสุชัชศรีชนวัฒนา นายอรรถพลโชติรัตน์ นางสาวอิสราพรพละศักดิ์ แพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายกฤติภพเจริญชัยปิยกุล นายกสิดิษฐ์ป้องขัน นายจินวัฒน์ศิรินาม นายจิรพัฒน์ลัทธิธรรม นางสาวเจนิดาหล่อลักษณ์ นายฉัตรพลสมุทรพงธร นางสาวชนัชดาวชิระเมธารัตน์ นางสาวชนาทิพย์รุจินาม นางสาวณัฐธิดามหากิจ นางสาวณัฐรีรัตนาพรวงศ์ นายณัฐพัฒน์อนุดวง นายตะวันสมบูรณ์ศักดิกุล นายธนทิพย์วิทย์ประเสริฐกุล นางสาวธัญมนเตชะวีรพงศ์ นางสาวธัญมงสุขพันธรัตน์ นายธาดาวิภาตะศิลปิน นายธิติพงษ์หอเพชรรุ่งเรือง นายณัฐพงษ์โพธิพลิ นางสาวนันนภัสไตรรัตนยนต์ นายนิทันเทศวงศ์สนนท์ นางสาวประพิชยาธรรมสวยดี นางสาวประวิชยาลิ้มลิขิตอักษร นางสาวปัญจพรธรรมรงวุฒิกุล นายปณธรมโนไทย นางสาวปัทมพรกิติบัญชากุล นายปานเทพบุญรัตน์ นายพงจักรพิพัฒน์อนันต์ นายมงสพรสามารถ นายพงพิเชษสหชัยรุ่งเรือง นายพลธกรพิชยานนท์ นางสาวพราพลอยเจริญราช นายภูดิตพัชราธิวัฒน์ นายภูมิระพีกตันติกิติพิสุทธิ์ นางสาวมาริสาเตชะสนธิชัย นางสาวรมิตาอเนกพีรศักดิ์ นายวรการพรสัมพันธ์สุข นายวรกิจภูลทรัพย์มงคล นางสาววริศราเกื้ออรุณ นางสาววริศราขจรพิสิทธิ์ศักดิ์ นางสาววิภาดาเพ็ญโรจน์ นางสาวสศิชากิจผาติ นางสาวสีดารัตน์สุวิชานารากุล นางสาวสุภรดาประคองสาย นายสุภวิทย์มณีนาคาริศ นางสาวสรัญนุชเย็นยิ่ง นางสาวศิรพัฒน์ประภพรัตนกุล นางสาวศิริยากรธนสิทธิชัย นางสาวสิรีดลนิมิตสกุล นางสาวสุชยาวงศ์นกแก้วทอง นายสุทธิเกียรติชาติธรรมรักษ์ นางสาวอรณัฐพิทักษ์อโนไทย นายอาชวินอิงคานุวัฒน์ นายอานันต์เตกาญจนวนิช นายอิทธิโชติสันติธรรมากร นายอิทธิวัฒน์อุปโชติสุวรรณ นางสาวเอมวลีอุดมพงษ์ลัคนา นายทาวินยุวบูรณ์ แพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2นางสาวกตัญญูมหามงคล นายกมลภพคุ้มธนาพัฒน์ นายกรวิทย์เทิดกิวราง นายกฤตภาสรุจิระประเสริฐ นายกสิดิสุวรรณพรินทร์ นายกสิเดชตันจาตุรนต์ นายก้องภพปนัดดาพร นายกอบสุขพรหมพงษา นางสาวการศิรีเบญจคังประเสริฐ นางสาวขวัญมนัสวิวัฒน์สุขไพศาล นายจตุทนายศักดิ์วิคามิน นายจักรรัตน์สุนทรรักษ์ นางสาวจุฑาทิพย์ตันติประวัน นายฉัตรินอัมพลนวรัตน์ นายชนนท์ตั้งเกษมจิต นางสาวชนะนันท์ชูชีพชื่นกมล นายชนะสิทธิ์สิริเศรษฐ์ นางสาวชนิดาภาเหล่าสิริธร นางสาวชลาสไลภูริเริงภูมิ นายชานนท์โตวิถีเลิศกุล นายชินพัฒน์นาคสุวรรณ นายชัยวัฒน์เดชอุดมวิทยา นายธนนฤทธิ์เอกอนันต์กุล นายณชกลพุทธพฤกษ์ นายณัฐพัฒน์ก้าวเอี้ยน นายณพงษ์บัวบุตร นายณชพัฒน์โพดี นายณัฐคณิน อธิธนิกเตชาภักดิ์ นายณัฐพงษ์เลิศนภามงคล นายณัฐพัฒน์เดชสำราญ นายณัฐพัฒน์ระลึกลือเดช นายณัฐวิทย์ วังวิวัฒน์ นางสาวดวงกมลบรรทุกุล นายตุลเจรีรัตน์ นายเตชะธรเพิ่มพูน นายธนัทเขมกุลวานิช นายทัชนนท์อมรฉันทนากร นางสาวธัญชนกสุดจิต นางสาวธันวรัตน์เกษตรสุวรรณ นางสาวทาวินีมณีศิลาสัน นายทิติวุฒิวนาวนิชกุล นายธีรยุทธพิพัฒน์รังสรรค์ นางสาวนภัสปัญญาสุภคุณ นางผานภัสวรรณพันสายเชื้อ นายนรพัฒน์อ่อนโพอารี นางสาวนันทนัทวานิชยเศรษฐกุล นางสาววนิดาญาณพิรักษ์ นางสาวปริจจาจันทสิงห์ นางสาวปรินดาอัศวัฒนาฤกษ์ นางสาวปิยธิดาพีรสุด นายพศวีชีวศาสตร์ นางสาวพันนิตาเนื่องจำนง นายพันธการอุภัยสินสาพร นางสาวพิชยานินตุนาค นางสาวพิมพิชยาฉายเพิ่มศักดิ์ นางสาวพิมมณีสมมิตร นางสาวเพ็ญพิชชาชินสวนานนท์ นางสาวแพรพลอยเรื่องประพัฒน์ นายพีระเดชทัศนบรรจง นายโพคินโภคาทรัพย์ นางสาวมินตราธนกิจวิรุณ นางสาวเมธิการเตมิยประดิษฐ์ นายรวิทย์เลิศคุณลักษณ์ นายรุ่งกฤษวัฒนานุกิจ นายรพัฒน์พลนิมมานเกียรติกุล นางสาววรนิตอภิกุลประภา นางสาววัชชนประภาสิริสุรี นางสาววิจิราผสมทรัพย์ นายวิศวะวารีภพ นายสอนวัฒน์เกตเกตแก้วมณี นายสุภจักรสมิทธิศักดา นายสกุลเลิศสกุลเจริญ นางสาวสิริกรดอกเทียน นางสาวสุจิตราพิสุทธิ์อาภรณ์ นางสาวสุชาภาอารยการกุล นายสุทธพงษ์ไตรภพภูมิ นางสาวสุทธิสาเจริญพงษ์นารา นางสาวสุปวีธีรวิวัฒชัย นางสาวสุภานีเตชะมนตรีกุล นางสาวสุพิญญาเตชะมนตรีกุล นายหริตสิริบำรุงสุข นางสาวพิชยาสิทธิเทพพร นางสาวอรจิราตรีทิพเพน นายอลงกรณ์นันตาชัย แพทยศาสตร์บัณฑิต นางสาวประมลฉัตรเพียรธรรม นายกรทวัฒน์สุวรรณวิศาสตร์ นายกฤษณางามผาติพงศ์ นางสาวกัญญาณัฐเพชรชู นางสาวกันกนิษฐ์กันตกนิษฐ์ นางสาวกาญจนวลมีประเสริฐสกุล นายการเลิศฤทธิ์มหาชัย นางสาวกุลพรจึงรัตนประเสริฐ นางสาวเกศนิภารัชตทรัพย์ นางสาวจริยดาจิรัตนาวงศ์ นายจิรายุกลิ่นลำดวน นายจิรายุทธกิติธาดาชัยกุล นายชนัทปิยพงศ์โกวิท นายชลาธรกุลธรชลานันท์ นายชานนท์บุญยรัตนสมัย นางสาวยานิสากลั่นกลิ่น นายฐานกิจตรีวิจิตรศิลป์ นางสาวฐานิตาจิตตประสาทะ นายทิติพงศ์กาญจนะอุทัยสิริ นายทิติพงศ์โรจนะประเสริฐ นายทิติวัฒน์พุทธิธีรโชติ นางสาวณภภัทรพงษ์บางโพ นายณภัทรชัยสุธีกุล นางสาวณัชชาอนันตกูล นายณัฐกิจจงสุกิจพาณิชย์ นายทิตินัยปทุมเทียมทอง นายธนพลพลอยสิทธิ์ นายธนพลวัฒนธรรม นายทวัฒน์สุหฤท นายธนาทิพย์มโนธรรมเมธา นายธนิศรอนุพงษ์เมธี นางสาวทรทันธีรคุณวิชะ นายธรรมานุสรณ์ธรรมโกศล นายธีรวัฒน์สุวรรณโน นายธีรสิทธิ์นัทเลิศวิสารศักดิ์ นายนนทกรลิ่มเปลี่ยนสุข นายนรินทร์กันภัย นางสาวนาชนกซื่อตรง นายนิชชานรัตกิจ นางสาวนุสราฉายาชวริต นางสาวปติญญาจิตสมุทร นางสาวปัทมวรรณวชิรพงศ์ นางสาวประพัชชมสิริสุนทรลักษณ์ นางสาวประภาวรินทร์สมสิริวัฒนา นายปานัทชูชีพวัฒนา นางสาวปริชาติชูชาติเชิดวงศ์ นางสาวปริตาชัยรักวงศ์ นายปิยวัฒน์ฟักทอง นายเปรมทัศน์โพธิ นางสาวพันพัฒสอนแสนแก้ว นางสาวพิชภาเอมเอี่ยม นางสาวพิมพิสาอัศวะรุ่งสกุล นายภูชีวสุทโธ นางสาวฟูพิสุทธิ์ชีวสุวิทย์ นายภัทรประภัยตระกูล นางสาวภัทรกันจันทพิมพ์โอภาส นางสาวพิรมนชวานไพบูลย์ นางสาวมนทิตาแก่นจันทร์ นายวชิรวิทย์บุญเกียรติ นายวณพลเมธาประยูร นางสาววรดาชูชัยวัฒนา นางสาววรนิษฐาทานมณีวงศ์ นางสาววริศรามหาวนากูล นางสาววริษฐาถังชัย นายวิสรุตรัตนสิริสวัสดิ์ นางสาวสุตยาตั้งใจรักการดี นางสาวสิรินรื่นทวิน นายสิทธาอึ้งอโนไทย นายศิรวิทย์สยมิตร นายสุกลทีรุ่งสว่าง นางสาวสุปรียาลิขิตธนสมบัติ นายสุรเสกรงควิลิต นายเศรษฐวุฒิตั้งใจรักการดี นายอดิทัศน์ครองชน นายอนวัฒน์เทสวงศ์นนท์ นายอภิเดชหล่อธนกิจ วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์การแพทย์ นายธนสิทธิ์บุญรัตนบัณฑิต ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสนำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านายเทียนดนัยเสริมบุญไพศาล ผู้เป็นบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จาก Chulalongkorn University อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร Chulalongkorn University ประจำปีการศึกษา 2563 ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา ทั้งขอขอบใจมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก ที่มอบปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ข้าพเจ้า โลกปัจจุบันมีเรื่องพูดกันมากอยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงพื้นฐาน เช่นความมั่นคงทางอาหาร อันจำเป็นแก่การดำรงชีวิต ไปจนถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การเมือง การทหาร บ้านเมืองใดมีความมั่นคงด้านต่างๆที่ดี จะสามารถพัฒนาเจริญก้าวหน้ามั่นคง ประชาชนอยู่เป็นสุขได้ เมื่อไตร่ตรองให้ลึกลงไป ความมั่นคงไม่ว่าด้านใดๆ ย่อมต้องอาศัยวิชาความรู้เป็นพื้นฐาน จึงจะเกิดมีขึ้นได้ ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นปัจจัยสำคัญ อาจกล่าวได้ว่าเป็นหลักหรือเป็นฐานของความมั่นคงทุกด้าน บัณฑิตทั้งหลายผู้สำเร็จการศึกษาวิชาการต่างๆในวันนี้ ย่อมได้รับการศึกษาตั้งแต่ชั้นต้นถึงชั้นสูงสุด ได้ร่ำเรียนวิชาความรู้ ได้ฝึกฝนให้ชำนาญ ครูบาอาจารย์ได้ตรวจสอบและอบรม ให้ใช้ความรู้ในทางที่ถูกที่ควร การทั้งปวงนี้คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ อันถือว่าเป็นแหล่งกำเนิด และเป็นกำลังของความมั่นคงด้านอื่นทั้งหมด บัณฑิตทั้งหลายจึงมีหน้าที่อันสำคัญ คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ให้บ้านเมือง นับเป็นภาระที่หนักและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับประเทศชาติ หากบัณฑิตทั้งหลายสำนึกทราบตระหนักว่ามีหน้าที่สำคัญนี้ บ้านเมืองก็จะได้มีความมั่นคงด้านต่างๆ ที่มีรากฐาน มีกำลังที่จะพัฒนาให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มากได้ เป็นบัณฑิตมีคุณสมบัติความสามารถสมกับได้ร่ำเรียนรับการอบรมใน Chulalongkorn University แห่งนี้ ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตทั้งปวง มีกำลังปัญญากำลังกายที่สมบูรณ์ มีจิตสำนึกที่จะทำหน้าที่ของบัณฑิตได้อย่างเต็มที่ เพื่อความสุขความเจริญของประชาชนและประชาชาติไทย และขอให้ท่านทั้งหลายผู้มาประชุมอยู่ณที่นี้ มีความสุขความเจริญทั่วกัน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานนบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังพระหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย